สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เศรษฐีเงินล้าน อภิมหาเศรษฐีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ พบกับครูวินักอนาคตจิตสัมผัสนะคะ นะ อ่ะ Day ที่ M M Day ที่เจ็ดนะคะ คิดเป็นผู้รับและผู้ให้ที่มีจิตเมตตานะคะ ก่อนที่เราจะเป็นผู้รับที่ดีนั้นนะคะ เราจะได้รับความโชคดีกลับมาแล้ว เราจะต้องเป็นผู้ให้ที่ให้ด้วย ด้วยการ ให้ด้วยการ อ่า ให้ด้วยบุญ ให้ด้วยพันภาวนา ให้ด้วยทาน แล้วก็ให้แต่สิ่งดีๆนะคะ ให้แต่สิ่งดีๆกับตัวเอง ให้แต่สิ่งดีๆกับผู้อื่นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราให้ไปในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นผลบุญที่ได้มาในวันอนาคตข้างหน้านะคะ อ่ะ เศรษฐีท่านใดที่ว่างๆก็เข้ามาติดตามไลฟ์ที่คุณไลฟ์อยู่นะคะ ถ้า อ่า มาดูย้อนหลังก็ได้นะคะ รับพลังงานดีๆไปด้วยกันนะคะ พอเราคิดถึงการเป็นผู้ให้ที่ดีแล้วนะคะ เป็นผู้ให้ผู้รับที่ดีแล้ว มันก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ อ่า พาตัวเอง พาตัวเองออกไปหาความโชคดี ให้ ให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปหาความโชคดี แล้วก็ได้รับความโชคดีกลับมานะคะ พอเราให้บุญนะคะ ให้บุญไม่ว่าเราจะไปทำบุญอะไรก็แล้วแต่ หรือจะให้ ให้สิ่งดีๆกับผู้อื่น ให้ธรรมะ ให้ อ่า ให้ทาน ให้อะไรดีๆนะคะ เริ่มกะ เริ่มที่จะให้เนี่ย เราต้องให้กับตัวเองก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เศรษฐี เศรษฐีครูแหววนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เศรษฐีครูแหววเข้ามาแล้วนะคะ เศรษฐีครูแหววส่งพลังงานดีๆเข้ามานะคะ ปักหมุดทุกๆวันนะคะ ว่าตัวเองอ่ะต้องการอะไร ต้องการผลลัพธ์ด้านไหนนะคะ การเป็นผู้ให้ที่มีจิตเมตตา หนึ่ง เราจะต้องให้ตัวเองเนี่ย รู้สึกที่ดีกับตัวเองก่อน คิดดีกับตัวเอง ทำดีกับตัวเอง พูดดีกับตัวเองก่อน นี่คือการให้ ให้จาก ก่อนที่เราจะไปให้คนผู้อื่นต่อนะ เราจะต้องให้ตัวเองรู้สึกแบบนี้นะคะ พยายามคิดกับตัวเองในทางบวก คิดกับตัวเองใน ในทางที่มันเป็นความโชคดีที่จะเข้ามาสู่ชีวิตของเรานะคะ อ่า ไม่ว่าท่านใดก็แล้วแต่นะ ที่ยังคิดนะ ยังคิดกับตัวเองนะ คิดกับตัวเองในด้านของพลังลบ เราต้องมาเปลี่ยนความคิดของเรา ให้เป็นผู้ให้ที่มีเมตตา มีจิตเมตตา คือเราต้องให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่คิดดีนะคะ คิดดีในสิ่งที่ดีนะ แล้วก็พูดในสิ่งที่ดี ให้โอกาสที่ตัวเองที่จะพูดในสิ่งที่ดี พูดในสิ่งที่เราอยากจะให้พลังจิตใต้สำนึกเราเนี่ยได้รับแต่สิ่งดีๆเข้าไป เพื่อเราจะได้ให้ข้อมูลด้านดีด้านบวกแบบนี้ฝังไว้ในจิตใต้สำนึกของเรา ให้เขาฝังลึกลงไปทุกวันทุกวันในด้านดีด้านบวกนะคะ เป็นพลังปาฏิหาริย์ในด้านบวกบวก เป็นพลังวิเศษที่เกิดขึ้นจากตัวเรานะคะ การทำบุญเล็กๆน้อยๆ การให้ทานเล็กๆน้อยๆ การทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาให้ทานนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆ หรือแค่ให้การภาวนาเนี่ย ให้แบ่งบทสวดมนต์ให้การภาวนา ให้กับตัว ให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ภาวนา ได้สร้างบุญกับตัวเองเนี่ยค่ะ ก็ถือเป็นการให้ที่ดีนะคะ การให้ของเราเนี่ย ให้ตัวเองได้มีโอกาสได้สวดมนต์ได้ทำบุญนะคะ เป็นสิ่ง สิ่งการให้แบบนี้ การให้แบบนี้บางทีอ่ะ เราไม่ต้องใช้เงินเยอะ เยอะมากมายที่เราจะไปให้ได้เลย เราสามารถที่จะให้ด้วยจิตภาวนาของเรา พอเราให้แบบนี้ เหมือน เหมือนเราภาวนาแผ่บุญไปอย่างเงี้ยค่ะ ให้กับทุกวิญญาณที่เขาเร่ร่อนหรือเราวิญญาณที่ เอ่อ เขามาร่วมรับบุญกับเราได้เนี่ย เป็นการให้แบบเนี้ย ให้ไปทั่วสามแดนโลกธาตุ ให้ไปแบบนี้ เราก็จะเป็นผู้รับในโอกาสเดียวกันและเวลาเดียวกัน หรือในอนาคตข้างหน้าที่เราได้ทำปัจจุบันในวันนี้ให้มันเกิดขึ้น พอวันปัจจุบันเดี๋ยวมันก็ถอยลงไปเป็นอดีตนะคะ อดีตคุณทำอะไรไว้บ้าง อนาคตเราก็จะได้ได้ได้ขึ้นมา จังหวะ timing ของเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยินดีนะคะ ยินดีกับเศรษฐีเงินล้าน เศรษฐีเก้าแสนล้าน เก้าแสนสุขหลายๆท่านนะ ที่ได้รับความโชคดีกันไปนะคะ มันเหมือนเป็นพลังอย่างหนึ่งนะ เวลาที่เราส่งให้กันไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็จะมีคนที่เขาโชคดีและได้รับความโชคดีกันไปนะคะ ก็ถูกรางวัลกันไปเนาะ ได้ ได้เงินล้านไปต่อยอดบุญกันไปนะคะ <laughs> นะ ครูก็ไปทำบุญนะ ไปทำบุญไป เอ่อ ไปร่วมบุญกฐิน ไปไหว้พระทำบุญสวดมนต์แผ่บุญ ก็ตามกำลังน่ะ ที่เราทำได้เราก็ได้กลับมานะคะ เขาก็เหลือรางวัลไว้ให้หกล้านบาท <laughs> นะ ก็ได้มาชุดหนึ่งนะคะ ชุดหนึ่งนะ หกล้านบาท นี่เป็นการโปรแกรมจิตให้สมองของเราเนี่ยรู้ รู้สึกว่าได้เงินล้านเยอะขึ้น ไม่ว่ามันจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่มันจะยิ่งใหญ่ในใจของเรานะคะ การ การได้มาแต่ละอย่างเนี่ย เราพยายามสร้างความรู้สึกให้มันยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็คือคิดให้สำเร็จ คิดให้ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนี่แหละค่ะนะคะ แล้วจิตใต้สำนึกเขาจะรู้สึกยินดีกับเรา ปลื้มปิติยินดีกับเรานะคะ พลังงานแบบนี้จะดึง จะดึงดูดเงินเข้ามา จะดึงดูดเป้าหมายของเราที่เราพูดถึงอยู่บ่อยๆเข้ามานะคะ ขอบคุณพลังงานดีๆจากเศรษฐีแหววนะคะ เศรษฐีครูแหววนะคะ อ่า ฉันภูมิใจในตัวเองเป็นแล้ว ฉันมีความสุขทุกเวลา ฉันเป็นคนโชคดี ฉันรักตัวเอง ฉันให้อภัยตัวเองนะคะ นั่นแหละค่ะ คือการให้ ให้สิ่งดีๆกับตัวเอง พูด คิด พูด ทำดีกับตัวเอง แล้วก็ส่งพลังงานดีๆแบบนี้ให้ผู้อื่นเขาได้ได้ ได้ ได้รับจากเราด้วยนะคะ ได้เห็นประโยคดีๆ ข้อความดีๆ ที่เราส่งให้นะคะ เวลาเขาอ่านเขาก็รู้สึกดี นะคะ การให้แบบนี้นะ เวลาที่เราจะส่งไปใน ไลน์ หรือในเฟซ หรือที่เราจะโพสต์นะคะ โพสต์แต่เรื่องดีๆ เรื่องดีๆเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาเรานะคะ เพราะเราเป็นการส่งพลังงานให้ผู้คนทั่วโลกนะคะ เพื่อนเราไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรืออยู่ในเมืองไทย หรืออยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่ เขาก็จะพอเฟซมันพุ่งขึ้นมา ก็เป็นคำพูดดีๆ ความรู้สึกดีๆนะคะ พยายามเป็นผู้รับและผู้ให้ที่มีจิตเมตตานะคะ เวลาที่เขาให้เรามานะคะ เราต้องรับไว้ก่อนนะ เราต้องรับไว้ก่อน เราต้องรับไว้ก่อน แต่เมื่อเราจะให้ต่อหรือเราจะเก็บไว้กับตัวนะคะ เราจะแบ่งปันต่อ เราก็ให้รับมาก่อนนะ เทคนิคนี้ต้องเป็นผู้รับนะคะ เป็นผู้รับ เป็นผู้รับมาด้วยนะคะ เราต้องเป็นทั้งผู้รับและผู้ให้ เขาให้อะไรก็แล้วแต่ให้รับมา แล้วโปรแกรมจิตว่าสิ่งที่เขาให้มา มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีคุณค่า และมันเป็นโชคลาภลอย หรือมันเป็นสิ่งดีๆนะคะ อ่า เวลาที่เขาให้ขนม เขาให้ขนม เขาให้อะไรก็แล้วแต่ให้สิ่งดีๆที่ให้มาน่ะ บางทีมันเป็นสิ่งเล็กๆ แต่เรามาโปรแกรมจิตให้มันเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ มันก็จะดึงดูดความโชคดีมาให้เรานะ จังหวะความโชคดีบางที สิ่งที่เราพูดพูดทุกวันว่าเราได้แต่สิ่งดีๆมา ได้โชคลาภลอยมา ได้เงินล้านกลับมานะคะ เราจะได้ในสิ่งที่เราปรารถนามาเรื่อยๆ ต่อยอดบุญเรามาเรื่อยๆนะคะ ถึงเวลานะคะ ถึงเวลาเนี่ย บุญที่เราสร้างไว้อะ มันจะเข้ามาหาเราทุกวันทุกวัน ต้องมีความสุขแบบนี้ไปเรื่อยๆบ่อยๆ หัวเราะได้หลั่นล้าได้นะคะ ยิ้มหวานๆรับเงินล้านเข้าบัญชี ยิ้มทีไรก็เงินล้านวิ่งเข้าบัญชี อารมณ์ดี อารมณ์ดีเงินล้านเข้าบัญชีนะคะ วันนี้ฉันรวย ฉันรวย ฉันรวย ฉันรวยนะ <laughs> วันนี้ฉันรวย ฉันรวย ฉันรวย ฉันได้รับเงินล้านเข้าบัญชีของฉัน ฉันโชคดี ฉันโชคดี ฉันโชคดีนะคะ คือการให้แบบนี้นะคะ การให้สิ่งดีๆ พูด พูดคำดีๆ ส่งพลังดีๆให้ตัวเอง ส่งพลังดีๆให้กับผู้อื่น จิตใต้สำนึกเราได้ยินทุกวันทุกวันนะ เขาเก็บข้อมูลไว้นะคะ นะ ครูก็จะสอนลูกศิษย์ตลอดนะ ว่าเวลาส่งพลังงานมาเนี่ย ขอให้ส่งเป็นพลังงานในด้านเป้าหมายของเรา ว่าเราต้องการอะไร ครูเข้าใจ ครูเข้าใจว่าคนที่เข้ามาหาครูเนี่ย คนที่เข้ามาหาครูนี่คืออยากได้ความโชคดีไป อยากได้ความโชคดี อยาก อยากฝึกพลังจิต อยากสวดมนต์เก่งๆ อยากแผ่บุญเป็นนะคะ แต่อดีตที่ผ่านมาที่มันเป็นในเรื่องของพลังงานลบอะ ให้ลืม ให้ลืมมันซะ แล้วเอาตัวนั้นเอาค่ะ มาเป็นประสบการณ์ ให้เราได้เรียนรู้เข้าใจให้อภัยปล่อยวางนะคะ ว่าบางสิ่งบางอย่างมันทำให้เราได้เรียนรู้ แล้วเราก็ต้องมาพัฒนาขึ้นว่าปัจจุบันนี้เราจะต้องเปลี่ยนตัวเองใหม่ คิดแบบใหม่ ทำแบบใหม่ แล้วอนาคตข้างหน้าทุกๆวันขึ้นไป เราจะได้สิ่งดีๆกลับมานะคะ สัญญาณ เวลาที่ครูพูดสัญญาณมันอาจจะมี อ่า <laughs> ลื่นไหลได้ดี <laughs> เอาเป็นว่าลื่นไหลได้ดีนะนะไม่ว่าจะสะดุดหรือลื่นไหลได้ดีก็ขอให้ลื่นไหลได้ดีเงินล้านเข้าบัญชีได้ดีนะนะคะแล้วก็ พอพอเราเราให้สิ่งดีๆแบบนี้นะคะเราก็จะเป็นผู้รับที่ดีต่อไปนะคะ เวลาที่ครูเจอนะครูเจอคนมีบุญคนมีบุญไม่ว่าเขาจะอยู่อยู่นั่งอยู่ริมถนน ที่เขา อยู่ริมถนนหรืออยู่ในงานต่างๆเนี่ยสิบ ยี่สิบบาทสามสิบบาทสี่สิบบาทกำลังทรัพย์ที่เรามี เราก็ให้เขาเวลาที่ครูยื่นเงินให้กับ คนมีบุญที่เขาเขาเอ่อมาเหมือนขอทานนะนะเหมือนขอทานขอทานเราอย่างเงี้ยค่ะนะคะเวลาที่ครูให้อ่ะครูจะไม่หย่อนบางบางทีอาจจะไม่ได้หย่อนลงกระป๋องนะครูจะเอามือของเขาเนี่ย มือของเขาเนี่ย จับมือของเขายื่นมาได้สัมผัสด้วยการให้และจับมือของเขาด้วยความอ่อนโยนนะยื่นมาแล้วครูก็เอาเงินใส่ไว้ในมือของเขาแล้วก็อธิษฐานจิตไปว่าเงินนี้ให้ไปต่อยอดบุญให้ไปดึงดูดเงิน ให้เกิดความโชคดีให้เกิดขึ้นในชีวิตของเขานะครูจะส่งสัญญาณให้กับเขาอย่างเงี้ยบอกว่าเงินนี้ขอให้ไป ต่อยอดบุญแล้วก็ได้เงินได้โชคได้ความโชคดีมากขึ้นนะให้ชีวิตมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเนี่ยคือเราส่งพลังงานบุญให้เขานะคะ การให้การให้ทานเราในครั้งนี้อ่ะมันจะเป็นกุศลอย่างมากเลยหรือเราอาจจะให้คาถาบางอย่างเนี่ย เรา อธิษฐานจิตไปในเงินที่เราทำบุญไปนะคะให้บุญตัวเนี้ยส่งให้กับผู้ขอทานคนนี้นะคะ นะคะ นะคะให้ได้ด้วย เขาก็จะได้รับไปเขาจะได้พลังงานอะไรดีๆแต่ครูว่าเขาจะได้รับเป็นพลังงานดีๆมานะแล้วเวลาที่เราให้เราก็รู้สึกว่า มันมันเป็นบุญนะที่เราได้ให้ไปไม่ว่าจะตามกำลังทรัพย์แบบไหนเราก็รู้สึกว่าเราได้ให้เขานะคะ นะคะ อ่าแต่ก่อนก็คือแบบหย่อนลงกระป๋องหย่อนลงกระป๋องแบบก็คือให้ก็ให้ไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนนี้การให้ของเราเราคิดเราคิดเหมือนเหมือนเป็นให้ให้แบบให้แล้วมันรู้สึกอิ่มบุญไปในจิตนะจับมือเขามานะคะจับมือเขามานะจับมือเขามาแล้วก็ยื่นเงินใส่ไปในมือของเขาแล้วอธิษฐานจิตเข้าไปให้เขาโชคดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงให้เขาได้รับโชคลาภลอยให้ชีวิตเขาดีขึ้นนะคะผลบุญตรงนี้จากการให้ด้วยจิตเมตตาของเราแบบนี้ละค่ะมันจะย้อนย้อนกลับมาหาเราไม่ว่าช่องทางใดก็แล้วแต่มันจะย้อนกลับมาหาเราลองทำดูนะเหมือนให้อาหาร สุนัขให้อาหารแมวเงี้ยที่เขาแบบ อยู่ตามวัดหรือตามสถานที่ต่างๆอ่ะ นะเราไปให้เราไปพูดสิ่งดีๆให้กับเขาอ่ะเขาก็ได้ยินเรานะเขารู้สึกแล้วเขาก็สัมผัสกับเราว่าเราเป็นมิตรไมตรีจิตที่ดีกับเขาแม้เราจะอยู่ในในคนละรูปรูปนามก็ตามนะคะเขาก็รู้สึกสัมผัสได้กับเรานะคะ เหมือนเนี่ยข้างๆบ้านเนี่ยครูจะมีอ่าอ่าสุนัขนะสุนัขกับแมวเนี่ยเขาชอบมาบ้านครูนะเขาชอบมาบ้านครูก็ชอบมาฟังครูสวดมนต์นะครูก็จะให้อาหารเขานะคะให้อาหารเขาอ่ะเขาอยากอยู่ก็ให้เขาอยู่ไปเขามีความสุขอ่ะเขามานอนอยู่หน้าบ้านเราเขาได้ยินเสียงเราสวดมนต์เขาได้ยินเสียงแต่เราพูดดีๆอ่ะก็ได้บุญกันไปนะคะได้บุญกันไป นี่แหละค่ะคือการให้ด้วยจิตเมตตาการให้ด้วยสิ่งดีๆเวลาที่เราไปซื้อลอตเตอรี่ก็เหมือนกันเวลาที่เราไปซื้อลอตเตอรี่เด็กกันเราก็ต้องอวยพรทั้งคนขายนะคะอวยพรทั้งคนขายว่าให้โชคดีนะพี่ให้ขายดีให้ขายได้ให้ให้คนให้คนขายก็รวยให้คนซื้อก็รวยนะไม่ว่าจะซื้อลอตเตอรี่ชุดไหนใบไหนก็ให้รวยทั้งคนซื้อและคนขาย นะคะ <laughs> มันก็เป็นอารมณ์ดีอะเวลาซื้อไปนะนะ คนที่เขายืนอยู่ข้างๆเราที่เขากำลังเลือกอยู่อะพลังงานดีๆแบบนี้มันก็ส่งกระจายไปอยู่ในคนรอบๆข้างที่เขากำลังจะดึงดูดโชคของเขาอยู่ใช่ไหมเขาก็หยิบโชคของมาแหละเขามาแหละนะถ้าจังหวะ timing ของเขาได้เขาก็จะได้ไปมันจะเป็นแบบพลังงานในการให้ให้ให้บุญตรงนี้เหมือนเวลาเราซื้อลอตเตอรี่ในแต่ละครั้งเนี่ย ทุกคนก็หวังว่าอยากจะได้รางวัลอยากจะได้รางวัลอยากจะได้โชคลาภลอยนะคะทุกคนก็หวังแบบนี้นะคะแต่เวลาที่เราซื้อน่ะ ตามกำลังของเราไงตามกำลังของเราเลยไม่ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นอะไรเลยแต่ให้ส่งพลังงานดีๆให้ตัวเองแล้วให้คน ให้ให้กับบุคคลที่เรากำลังจะไปซื้อนะคะกำลังจะไปซื้อกับเขาตอนที่ครูได้รางวัลมาเนี่ยตอนนั้นครูไปที่อยุธยานะคะครูไปที่อยุธยาไปวัดหลวงพ่อรวยนะไปวัดหลวงพ่อรวย อ่าราคาสลากมันก็มีแตกต่างกันไปเนาะ มันมันมีคุณป้าคนหนึ่งอ่ะเขาขายแผงลอตเตอรี่อ่ะที่พี่เขาเป็นขายเป็นแผงเป็นใบๆอะค่ะขายเป็นแผงใบๆชุดเล็กๆอะ ด้วยจิตของเราเนี่ยเราจะกลับบ้านแล้วนะเราจะกลับบ้านเราจะไปขึ้นรถแล้วนะ ด้วยจิตของเราเนี่ยมันเหมือนมีมีมีจิตจิตอะไรบางอย่างของเราน่ะดึงดูดเราให้เราเดินไปหาคุณป้าตอนแรกๆก็ รู้สึกว่าเออจะกลับบ้านแล้วนะแต่มันมีความรู้สึกว่าไปหาคุณป้าก่อน มันมีความรู้สึกในในใจของเราว่าไปหาคุณป้าก่อนเดินไปเดินไปเดินไปหาคุณป้าไปยืนยิ้มนี่แหละค่ะไปยืนยิ้มไปยืนยิ้มคนที่เขากำลังเลือกลอตเตอรี่แล้วเราก็ยืนมองเลขอยู่ มันก็มีเลขตัวหนึ่งที่รู้สึกชอบรู้สึกชอบเลขชุดนี้ รู้สึกชอบเลขชุดนี้ก็เลยลุ้นมานะลุ้นมาใบหนึ่ง เหมือนในจิตของเราก็เหมือนว่าอ่ะ ลุ้นมาใบหนึ่ง ทำร่วมบุญกับคุณป้าร่วมบุญกับคุณยายนะคะร่วมบุญกับคุณยายแล้วก็ก่อนที่ก่อนที่จะหยิบมาในใจเนี่ยมันมีความรู้สึกว่า จะได้รับรางวัล เหมือนเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนจะได้อะไรบางอย่างขนลุกรู้สึกขนลุกรู้สึกขนลุกในใจก็เลยบอกว่า อ่าหลวงพ่อรวยหลวงปู่หลวงปู่ดูหลวงตาต้องต้องให้โชคเราแน่ๆเลยนะคะคิดแบบนี้คิดแบบนี้ มันเป็นอาการขนลุกไงคะเราก็เห็นเลขเนี่ย แปดเก้าเก้า เก้าสามเอ่อแปดเก้าเก้าแปด เอามันเป็นเลขที่เราชอบอยู่แล้ว แปดเก้าเก้าแปดสามแปด เห็นเลขตัวเนี้ย นะคะ ครูก็ก็ซื้อเป็นเลขที่แบบ เก้าแปดแปดเก้า อ่า แปดสาม หรือ เก้าแปดแปดเก้าสามแปด อะไรประมาณนี้ค่ะ กลับไปกลับมาแบบนี้แหละ แล้วก็เป็นเลข คิดนะ คิดนะว่าตัวเองอ่ะจะซื้อวันเกิดวันที่สิบห้าของตัวเอง วันเกิดวันที่สิบห้า รู้สึกว่าคิดถึงลอนดอนน่ะ ทำไมถึงคิดถึงลอนดอนจัง เพราะเราเคยอธิษฐานจิตไว้ว่า ถ้าเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะ จะพาครอบครัวเนี่ยไปเที่ยวลอนดอน มันก็มีจิตใต้สำนึกเราเหมือนเขาอยากจะให้เรารู้ว่าอะไร ว่าเลขมันออกอะไรนะ เราก็อยากในใจอ่ะอยากซื้อเลขวันเกิดของตัวเองนะ มันห้าหนึ่งหรือหนึ่งห้าเนี่ย นะคะ แต่ว่า เออเราก็ได้ได้เลขตัวนี้มา ได้เลขตัวนี้มา เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างมา confirm เรา มา confirm เรา เรารู้สึกชอบเลข แปดเก้าเก้าแปด ที่อยู่ข้างหน้า แล้ว สามแปด สามแปดแปดสาม เนี่ยจะเป็นรหัส รหัสที่เราชอบเขียน สามแปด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  ล้านบาท อ่า สี่แปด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  ล้านบาท เจ็ดแปดแปดเก้าแปดแปด อะไรที่เราชอบเขียนให้มันลงท้ายด้วยเลขดีๆ รหัสดีๆอะค่ะ นะคะ เขาก็ให้โชคเรามานั่นแหละนะคะ เราก็กรี๊ดดีใจนะ จะได้โชคเท่าไหร่เท่าไหร่เราก็กรี๊ดดีใจนะคะ ชุดใหญ่ๆอ่ะ ชุดใหญ่ๆ กำลังทุนเรา กำลังทุนเราตอนนั้นเราเตรียมเงินของเราเนี่ยไปร่วมบุญไงคะ เราเตรียมเงินของเราไปร่วมบุญว่าจะไปวัดสแกด้วย จะไป ไปร่วมบุญกฐินด้วย แล้วเราจะไปทำบุญตรงนั้นตรงนี้ เราจะพาลูกไปเที่ยว พาครอบครัวไปเที่ยว เราก็เลยลุ้นรางวัลมาตามกำลังของเรานะ อย่างละใบ อย่างละใบแบบนี้ค่ะ อย่างละใบสองใบลุ้นมานะคะ เราก็ลุ้นของเรามาตามกำลังของเรานะคะ บุญกุศลตรงนี้ที่เราให้ไปจากการให้ของเรา มันก็เลยย้อนกลับมาหาเรา แล้วจังหวะเวลา timing ของลูกศิษย์นะ ที่เขาเข้ามาแชทและส่งพลังงานดีๆให้กับครู แล้วครูส่งเงิน ส่งเงินส่งสิ่งดีๆให้เขาอะ เขาก็ได้ไปด้วยนะ เขาก็ได้เยอะนะ เขาได้เยอะกว่าครูอีก <laughs> เขาก็ได้รางวัลเยอะกว่าครูอีกนะ แล้วก็ลูกศิษย์หลายๆคนนะ ที่ เขาสั่งเสื้อ เขาสั่งเสื้อเศรษฐีเก้าแสนล้านเก้าแสนสุขของครูไป พอถึงจังหวะเวลา timing เขาก็ได้ของเขานะคะ เขาก็ใส่เสื้อของครูไปรับรางวัล เขาใส่เสื้อของครูเนี่ย ส่งมาบอกว่าเขาได้ความโชคดีตรงนี้ไปนะคะ ครูทำเป็นมันเหมือนครูจะแขวนเสื้อเศรษฐีเก้าแสนล้านเก้าแสนสุขเนี่ยแขวนไว้ในห้องเลยนะ ตรงที่เราส่องกระจกบ่อยๆ แขวนไว้ นะคะ บางทีไม่ได้ใส่หรอกค่ะ คือ คือบางทีวันไหนที่ไม่ได้ใส่ก็คือเราจะแขวนไว้ ซักแต่ว่าเราจะแขวนไว้ ช่วงไหนที่เราใส่ ตัวไหนที่เราใส่เราก็ใส่ ตัวไหนที่เราแขวนไว้ โปรแกรมจิตเราเราก็แขวนไว้นะคะ เอาไปแขวนไว้หน้ากระจกตรงที่เราพูดทุกวัน ตื่นเช้ามาก็เห็น เห็นแล้วว่าเศรษฐีเก้าแสนล้านเก้าแสนสุข ตื่นขึ้นมาก็เห็นว่าเศรษฐี เศรษฐี เศรษฐีเก้าแสนล้านเก้าแสนสุข เห็นทุกวัน โปรแกรมจิตให้ตัวเองทุกวัน วันไหนที่ได้ใส่ออกไป ไปทำงานไปทำบุญ หรือใส่ไปท่องเที่ยว เราก็รู้สึกว่ามันเป็นเสื้อของเราที่มันเกิดขึ้นจากกลุ่มโปรแกรมจิตเศรษฐีเก้าแสนล้านเก้าแสนสุขที่ลูกศิษย์อยากจะให้ทำเป็นเสื้อทีมขึ้นมานะคะ ทำเป็นเสื้อทีมขึ้นมานะคะ ครูก็ทำขึ้นมา แล้วก็มันก็ สร้างรายได้ตรงจุดนี้แหละค่ะ ที่เราได้มียอดเงินไปจัดสัมมนายอดเงินไปต่อยอดบุญเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้แหละมันก็มันเป็นเหมือนเราคิดคิดต่อในในไลฟ์ที่ที่ผ่านๆมาที่ครูเคยบอกว่าเวลาคิดต้องคิดต่อต่อยอดไปเรื่อยๆว่า ตัวนี้มันจะทำมันจะสร้างประโยชน์อะไรให้เราได้อีกนะคะ พอเรามีกลุ่มเราก็มาคิดว่าเราจะทำอะไรที่เป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มเราดีแล้วให้ตัวเราดึงดูดความโชคดีได้ด้วย ก็คิดทำเสื้อมาไงมันเป็นการต่อยอดบุญไปเรื่อยพอทำเสื้อมาแล้วเราก็ขายขายเสื้อพอได้เงินจากตรงนี้เงินจากตรงนี้แหละเอาไปท่องเที่ยวทำบุญเอาไปจัดสัมมนานะคะเอาไปต่อยอดบุญ นั่นคือการสร้างรายได้สร้างเงินสร้างรายได้ให้กับตัวเองเราต้องคิดแบบนี้ว่าเราจะหาช่องทางไหนที่เราจะดึงดูดเงินเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะก็ยินดีค่ะเศรษฐีหลายๆท่านที่ได้รางวัลนะเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวหรือว่าจะได้โชคลาภลอยจากโชคลาภลอยอื่นๆนะคะจังหวะเวลานะคะจังหวะเวลาที่เขาได้แล้วแต่ช่องทางที่จะได้มานะคะ แล้วมัน สลากออมสินกับสลากธกสเนี่ยครูก็ได้ของครูมาทุกทุกทุกงวดอยู่แล้วนะคะทีละห้ารางวัลหกรางวัลอะไรก็แล้วแต่ที่เราได้อะคือมันจะได้มาเรื่อยๆออมสินเนี่ยครูไปซื้อสลากไว้นะมีชุด สองพัน กับชุด สี่พัน ที่ครูซื้อไว้นะคะครูซื้อไว้คือเหมือนเอาไปลุ้นโชคว่ากำลังทรัพย์เราน้อยแต่เราจะโปรแกรมจิตให้เราถูกทุกงวดไงนะคะอ่ามันเป็นชุด สองพัน ที่ครูซื้อไว้นะครูก็ได้เป็นเป็นเลขท้ายสี่ตัวที่ได้สองรางวัลไปนะเออก็เป็นเงินสะสมเนาะก็เป็นเงินสะสมในในสลากออมทรัพย์ของเราไปนะคะเราก็ซื้อในธกสไว้นะคะที่เราซื้อไว้ปีที่แล้วอ่ะมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆว่าเออได้รางวัลเราถูกรางวัลเราถูกรางวัลเห็นไหมคะมันเป็นการที่เราจะลุ้นโชคลุ้นดวงในในในช่องทางอื่นๆนะแล้วรางวัลจากต่างประเทศเนี่ยครูจะลุ้นสักรางวัลสองรางวัลนะครูก็ได้มาเหมือนกันนะคะครูก็ได้มาเอาก็สะสมยอดเงินไว้เรื่อยๆนะคะสะสมยอดเงินเรื่อยๆได้เท่าไหร่ละตอนนี้สะสมยอดเงินไว้ แต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยลุ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้มานะคะประมาณ น่าจะ เจ็ดสิบแปดสิบ อ่าดอลลาร์แล้วมั้งคะที่สะสมนะที่ถูกรางวัลมา <laughs> ก็ดีใจมันมันเหมือนเรามาสร้างความความโชคดีให้กับตัวเองว่าอะไรที่เป็นแบบความโชคดีอ่ะมันจะเล็กมันจะใหญ่ก็ ก็ถือว่ามันเป็นความโชคดีของเรามันเป็นโชคลาภลอยที่ได้มานะคะหรืออาจจะมีช่องทางเงินอันอื่นที่เข้ามาในชีวิตเราก็รู้สึกว่า เออเราเป็นผู้รับที่ดีเราเป็นผู้รับที่ดีเราเป็นผู้ให้ที่ดีนะคะการให้ที่ดีที่สุดเนี่ยเราต้องให้ตัวเองเนี่ยสวดมนต์ภาวนาแผ่บุญบ่อยๆนะคะแล้วก็โปรแกรมจิตทุกวันฝึกพลังจิตทุกวัน ฝึกสมาธิฝึกพลังจิตทุกวันแบบนี้ให้กับตัวเองให้ตัวเองนี่เกิดความสุข เกิดความสุขเกิดพลังงานดีๆเพื่อจะไปดึงดูดสิ่งดีๆกลับมานะคะแล้วก็จะได้รางวัลไปนะคะ ไปทำบุญที่ไหน อธิษฐานจิตเนี่ยมันทำให้เรารู้ใจตัวเองว่าเราต้องการอะไร ย้ำเข้าไปในจิตของเรา ภพภูมิที่นั่นเขาก็รู้ค่ะว่าเราต้องการอะไร ถ้าถึงจังหวะเวลาที่เขาให้ เขาก็จะให้เราตามกำลังที่เขาให้เราได้ นะคะ หรือว่าตามกำลังบุญที่เรามีอยู่ในตอนนั้น ก็จะแนะนำว่า พยายามสร้างบุญให้กับตัวเองและกับผู้อื่นไปเรื่อยๆนะคะ เป็น เป็นผู้รับที่ดี เป็นผู้ให้ที่ดี เป็นผู้รับผู้ให้ที่มีจิตเมตตานะคะ แล้วเราก็จะโชคดี เดย์ที่เจ็ดนี้ การคิดแบบนี้ของเราเนี่ย จะทำให้เราโชคดี นะคะ ร่วมบุญ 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 ร่วมบุญไปแล้วเราก็ได้กลับมา ร่วมบุญไปเราก็ได้กลับมา ขอบคุณเงิน ขอบคุณสิ่งดีๆ ขอบคุณจักรวาล ขอบคุณครูบาอาจารย์ ขอบคุณทุกๆคนที่เกี่ยวข้องกับเรา ที่ทำให้เราได้ความโชคดีกลับมานะคะ เราจะต้องรู้สึกแบบนี้นะคะ แล้วเราจะก็จะโชคดีนะคะ อารมณ์ดีๆแบบนั้นล่ะค่ะนะ เนี่ยรู้สึกคันมือเนี่ย มันคันมือเข้าไปในฝ่ามือเลยเวลาครูไลฟ์เนี่ย มันร้อนเผาเหมือนมีใครเอาอะไรมาแซะในฝ่ามือเลยนะคะ รู้สึกแบบ มัน มันเป็น เป็นร้อนเข้าไปในฝ่ามือร้อนๆเผาๆ มันเป็นพลังงาน คันมือแบบนี้น่ะ เงินเข้า มือลอกเงินเข้านะ <laughs> เนี่ยนะ สัญลักษณ์ ลองไปดูในฝ่ามือของตัวเองนะ จะมีสัญลักษณ์ตัว เอ็ม ตัวใหญ่ๆเนี่ย นะ ลองเขียนทุกวันทุกวันเนี่ย M Money Magnet เนี่ยนะคะ M M N Miracle Miracle เนี่ย เนี่ยขายอะไรดีหยิบจับอะไรก็ได้เงินได้ทองเนี่ย ตัว M ในฝ่ามือของเราเนี่ย ลองไปดูลายมือของเรา แล้วเขียนให้เป็นตัว M นะ <laughs> รู้สึกว่าคันมือมากเลยวันนี้ <laughs> นะคะ ร้อนเผาไปในฝ่ามือเลยนะ คันมือเงินล้านเข้าบัญชีเงินล้านเข้าบัญชีโชคดีอีกแล้ว มีเศรษฐีเอาเงินล้านมาให้อีกแล้ว <laughs> อ่านะคะ เดย์นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความโชคดีนะคะ เงินเงินล้านเข้าบัญชีแน่ๆเลย คันมือแบบนี้ มันต้องมีเงินก้อนใหญ่เข้าบัญชี <laughs> ต้องโปรแกรมจิตแบบนี้นะ บางคน โอ้โชคดีได้ได้โชคลาภลอยจากช่องทางอื่นก็ได้นะคะ นะ ขอให้มีความสุขความโชคดีนะคะใน ไลฟ์นี้นะคะ อภิมหาเศรษฐีทุกท่านเลย ขอให้โชคดี ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านไวๆนะคะ นะ ลุ้นโชคลุ้นดวงต่อไปค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ